เคยไหม รู้สึกชีวิตมันวนลูปเดิมๆ น่าเบื่อไปหมด ผมก็เคยเป็น ตื่นเช้า ทำงาน กินข้าว นอน ซ้ำๆอยู่แบบนี้ จนวันหนึ่ง ผมเจอพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่า น้อง รู้ไหม อะไรที่เปลี่ยนชีวิตพี่ไปเลย ผมก็งง พี่แกยิ้มแล้วบอกว่า การตื่นเช้าขึ้นแค่ 30 นาที ตอนแรกผมก็คิดว่า บ้าไปแล้ว แค่ตื่นเช้าขึ้น แต่ผมก็ลองทำนะ ตื่นเช้าขึ้นมา 30 นาที ผมเอาเวลาไปออกกำลังกายเบาๆ อ่านหนังสือที่อยากอ่าน หรือนั่งจิบกาแฟเงียบๆ แค่นั้นเอง เชื่อไหม แค่ 30 นาทีที่เพิ่มมา มันเปลี่ยนทุกอย่าง ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น มีสมาธิมากขึ้น แถมยังได้ทำสิ่งที่อยากทำจริงๆ ก่อนจะเริ่มงานอีกด้วย จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องตื่นเช้านะ แต่มันคือการให้เวลาตัวเองบ้างต่างหาก ลองหาเวลาให้ตัวเองวันละนิด ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แค่นี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้แน่นอน ลองดูครับ